ลูกค้านุ้ยนะไปเช่าวันละ700ถึง 1,000 เดือนหนึ่ง 30,000 กว่าบาทลูกค้าขาแต่ถ้าสมมุติว่าเราผ่อนเองลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท 10,000 บาทปี 2018 539,000 บาทลูกค้าเครดิตดีนุ้ยขออนุญาตใช้เงินออกรถเบ็ดเสร็จ 30,000 บาท
แต่ไอ้ใบนั้นมันไม่มีชื่อนะ ถ้าเป็นสีขาวอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้เนาะมาพบกับนุ้ยเนาะกับช่วงรถตู้เย็นนะวันนี้ แต่ว่าพอดีว่าวันนี้อาจจะให้เห็นนะคะ ลูกค้ากำลังทำไฟแนนซ์อยู่เนาะต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ลูกค้ามาซื้อรถนะเป็นตู้นะคะรถตู้เวนจูรี่นะกำลังเซ็นไฟแนนซ์กับธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ วันนี้ลูกค้าเซ็นขึ้นเครดิตดี ลูกค้าขออนุญาตรับรถกลับเลยนะคะกับวันนี้เลยเนาะบอกเลยว่าลูกค้าเครดิตดีก็คือรับรถได้เลยแหละเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นการเซ็นไฟแนนซ์อยู่นะคะเขาทำเซ็นไฟแนนซ์อยู่งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถเขาซื้อรถอะไรเนาะ นี่เลยนะคะสำหรับคันที่ลูกค้าเมื่อสักครู่นี้เนาะกำลังเซ็นไฟแนนซ์อยู่ก็จะเป็นรถตู้เวนจูรี่นะคะก็คือลูกค้าเนี่ยเอาคันนี้มา turn นะคะตี turn เนาะลูกค้าอันนี้จะเป็นตีรถ turn เข้านะคะก็คือ ค้าขายนั่นแหละขายรองเท้านะคะอยู่ที่ตลาดแถวราชพฤกษ์นะคะลูกค้าขายรองเท้าก็คือมันใส่ไม่พอแล้วแหละแล้วก็มีลูกมีครอบครัวมีพ่อแม่นะคะบางทีมันไม่พอใช้เนาะก็มาทางนี้เลยอันนี้ที่เขาจะซื้อ turn นะเป็นคันนี้นะคะมาค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะว่าวันนี้นะคะที่เราจะพา ไปดูรถนะคะสำหรับรถตู้เย็น มาถึงไฮไลท์ของเราดีกว่า 539,000 บาทลูกค้าตัวนี้ปี 2018 อาชีพไหนหยุดอาชีพนี้ไม่หยุดอาชีพอะไรก็แล้วแต่หยุดแต่อาชีพนี้ไม่หยุด เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพไม่ติดเวลา เป็นอาชีพวิ่งได้ทุกวันทุกเวลาแล้วแต่เหนื่อยก็พักแค่นั้นเองนะเหนื่อยก็พักแต่พักไม่ได้นะความจนมันน่ากลัวกว่าลูกค้าค่ะบอกเลยว่ารถนี้แต่ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณจอดเฉยๆก็ไม่รวยนะ ซื้อไป ล้อเลื่อนคุณถึงได้เงินนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถสายทำมาหากินรถกระบะหาเงินให้คุณได้เยอะมากๆเลยลูกค้านุ้ยนะไปเช่าวันละ700ถึง 1,000 เดือนหนึ่ง 30,000 กว่าบาทลูกค้าขาแต่ถ้าสมมุติว่าเราผ่อนเองลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท 10,000 บาทปี 2018 539,000 บาทลูกค้าเครดิตดีนุ้ยขออนุญาตใช้เงินออกรถเบ็ดเสร็จ 30,000 บาทอ่ะมาดูรถกันเลยดีกว่านะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตัวนี้กระจังหน้าสีดำนะคะปกติของรถ standard ที่เป็นรถรีโวหัวเดี่ยวอยู่แล้วไฟนะคะปี 18 ไม่ต้องพูดเลยไม่มีเหลืองไม่มีดำไม่มีเขอะกัง นะคะลูกค้าขัดแล้วเคลือบสวยมากๆนะฝากระโปรงนะคะก็จะเป็นสีขาวตัวรถนะคะเป็นสีขาวโอโม่นะไม่ใช่สีขาวมุกนะสำหรับตัวนี้ยางโอ้โหยางไม่สวย อ่ะ ใครดูคันนี้ไว้ลูกค้าขา ขออนุญาตนะคะเอาไปเลยยางใหม่4เส้นและสำหรับตัวนี้นุ้ยขอบอกก่อนว่าตู้ไฮไลท์ของเขาคือตู้ MPC Cool คือตู้เย็นอยู่แล้วลูกค้าแต่ขนาดไซส์ของเขาอันนี้น่าจะประมาณเมตร 5เมตร 6นะ ไม่สูงนะคะตัวนี้เป็นล้อปกตินะคะลูกค้าใส่แหนบมาให้อีกน้อยหนึ่ง เพิ่มแหนบของเรานะคะพวกที่จดทะเบียนแหนบจดทะเบียนตู้พวกนี้เราจดทะเบียนให้ลูกค้าทุกอย่างหมดแล้ว บอกเลยจดทะเบียนครบทุกอย่างนะคะ ตู้ของเขานะคะเป็นตู้นี่เลยหรือเขาเรียกว่าตู้ cargo box นั่นเองเนาะลูกค้าไฟทั้ง4ดวงต้องใช้งานได้นะคะตามปกติเนาะขออนุญาตพาดูด้านในก่อน ตู้นี้นะคะเป็นสแตนเลสทั้งใบจ้ะแล้วก็แอร์เนาะแต่ว่าแอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการปรับสภาพให้ลูกค้าอยู่แล้วนะอันนี้อาจจะยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย นะคะแล้วก็ตรงนี้ที่วางของจะเป็นตีนเป็ดนะลูกค้ากันลื่นกันของวางไถลนะคะตัวนี้เป็นตีนเป็ดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ติดลบอยู่แล้วนะคะลูกค้าตู้ MPC Cool ลูกค้าไม่ต้องห่วงดูกันต่อนะคะสำหรับภายในนะภายในของเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนี่เดิมๆเลยของศูนย์เลยคันนี้นะคะไมล์แค่ 68,000 โล ไมล์ 68,000 โลเท่านั้น นะไมล์ 68,000 โลนะคะเครื่องทำความเย็นครบพร้อมนะคะลูกค้านี่อันนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทนะลูกค้านุ้ยบอกก่อนนะเรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะคะแต่ว่าการทำความเย็นของ MPC Cool กับตัวรถเนี่ยเราแยกสวิตช์กัน เราแยกสวิตช์กันเวลาที่เราไปขึ้นของลงของแล้วเราต้องดับเครื่องยนต์ เนาะเราจะแยกกันเลยนะคะสำหรับตู้เย็นกับตัวสวิตช์แอร์กับตัวรถนะคะสำหรับวันนี้เนาะบอกเลยว่านุ้ยเอามานำเสนอนะสำหรับคันนี้นะแต่ถ้าใครนะคะอยากได้ปีที่ใหม่ขึ้น ปี 19 หรือว่าปี 10 17 16 นะคะ 499,000 บาทแต่คันนี้นะคะปี 2018 539,000 บาทใช้เงินออกรถประมาณ 30,000 บาทสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ